แฟนๆเวียดนามครับปลื้มแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับหลังในกลุ่มของวอลเลย์บอลไทยเนี่ยมีการโพสต์รูป โฟร์ ที นะครับแล้วก็บอกว่าสงสาร โฟร์ ที ที่แบบว่าเป็นนางแบกช่วยทีมอยู่คนเดียวแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นของ โฟร์ ที มากๆซึ่งตรงนี้ครับทางเวียดนามเขาก็รู้ข่าวรู้ราวนะพวกเขาก็ไปแฝงอยู่ในกลุ่มของวอลเลย์บอลชาวไทยเหมือนกันก็ได้นำโพสต์นี้ไปโพสต์ลงในกลุ่มของวอลเลย์บอลชาวเวียดนามนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเนี่ยมาโพสต์ชื่นชมแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเป็นอย่างมากครับที่ชื่นชอบในสตาร์ดาวดังของเขานะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนนะครับรถยนต์ Suzuki นะครับแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Swift จี แอล Next มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันและชุดสติกเกอร์ จี แอล Next Edition เสริมเอกลักษณ์ทุกมุมมองด้วยวัสดุตกแต่งบริเวณคอนโซลและแผงประตู Kevlar เพลิดเพลินไปกับจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อสายสมาร์ทโฟนเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีด Dual Jet และแพลตฟอร์มไฮเทคเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่จะช่วยพร้อมระบบความปลอดภัยครบครันพบกันได้แล้วที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับอย่างที่โอ๊คเกริ่นนำไปครับว่าตอนนี้ครับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเนี่ยครับเขาก็มีความชื่นชมชื่นชอบแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่พวกเราเนี่ยนะครับไปโพสต์ให้กำลังใจทางด้านของ โฟร์ ที นะครับบอกว่านางเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ดีสามารถแบกทีมได้นะครับแล้วก็สงสารมากๆที่เป็นนางแบกอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ครับซึ่งตรงนี้ครับแฟนๆชาวเวียดนามเนี่ยครับพวกเขาก็ได้นำโพสต์นี้นะครับไปโพสต์ลงในกลุ่มของเขาเหมือนกันนะครับโดยเขาบอกว่าคนไทยยังสงสารเป็นแต่แฟนๆเวียดนามบางส่วนนะครับยังวิจารณ์ โฟร์ ที กันอยู่เลยพวกคุณรู้ไว้ว่า โฟร์ ที พยายามทุ่มเททั้งหมดทางร่างกายเพื่อที่ทำให้เวียดนามประสบความสำเร็จหลังจากนั้นครับก็มีคอมเมนต์มาบอกนะครับโดยเขาบอกว่าถ้าเวียดนามเนี่ยได้ไปฝึกกลยุทธ์ที่ไทยตั้งแต่เด็กๆป่านนี้เราคงได้แชมป์เอเชียไปแล้วและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าต่อให้เราจะแอนตี้หรืออย่างไรก็ตามแต่สุดท้ายเราก็ไม่ทิ้งทีมชาติเวียดนามและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าทีมชาติไทยมีสปิริตมากๆไม่ใช่แค่นักกีฬาแต่รวมถึงแฟนวอลเลย์บอลด้วยอ่านี่ก็ชื่นชมเรามานะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับอันนี้อาจจะเดือดๆนิดนึงนะเขาบอกว่าทำไมต้องเม้นชม โฟร์ ที คนเดียวแล้วคนอื่นล่ะไม่ชื่นชมบ้างเหรออ้าวผิดอะไรเด็กครับเราก็เห็น โฟร์ ที เขาเป็นนางแบกเราก็ชื่นชมเขามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแหมจะเอาให้ได้ดั่งใจทุกอย่างเลยเนาะและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าหลังจากการแข่งขันเมื่อวานทานที่ทานทุยโดนด่ามากที่สุดไม่หยุดตั้งแต่เล่นมาทั้งฤดูกาลเอ้าแสดงว่าในตอนนี้นะครับในดราม่าของแฟนๆเวียดนามเนี่ยน่าจะมีคนด่าทานที่ทานทุยเหรอเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอแบกอยู่คนเดียวนะคือถ้าไม่มี โฟร์ ที เนี่ยเวียดนามนี่คือแบบ ก็ไม่มีอะไรเลยนะเฮ้ยยังจะด่ากันอีกเหรอครับแฟนๆเวียดนามใจเย็นนะเพื่อนนะเอ อแล้วคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าโชคดีที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยไม่วิจารณ์แต่ยังชื่นชมทีมของเราสุดยอดจริงๆแล้วคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่านักกีฬาพักแค่หนึ่งนาทีทำไมยังโดนด่าอีกโอ้อันนี้ก็สงสารนะเออแล้วคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่ามองเธอแล้วสงสารทานทิทานทุยก็ต้องอย่างนั้นแหละครับบอกว่าเวียดนามเนี่ยถ้าพวกเขานะครับจะขยับนะจะขยับตัวเองเข้าไปในระดับเอเชียเนี่ยคือตอนนี้อันดับหนึ่งก็คือจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาแย่งกันอยู่แล้วนะครับอันดับสามผมมองว่าเป็นไทยอันดับสี่เนี่ยมองว่าเป็นเกาหลีว่าไทยเนี่ยเหลื่อมเกาหลีอยู่นิดนึงว่าเวียดนามเนี่ยพวกเขาสามารถแทรกแซงขึ้นมาเป็นอันดับที่ห้าได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป้าหมายของพวกเขาต่อไปต้องคว่ำเกาหลีให้ได้ก่อนหรืออาจจะมาคว่ำไทยเลยก็ได้อะไรแบบนี้แต่โอ๊คมองว่าเขาจำเป็นที่ต้องพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาคนอื่นๆขึ้นมาให้ทัดเทียมได้ครับคือหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเหมือนยุคกัปตันคิมหรือเปล่าของเกาหลีเนี่ยอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะยุคกัปตันคิมคนเก่งๆของเกาหลีเขาก็มีไม่น้อยเลยนะครับเขาก็มีแทบทั้งทีมนะแต่ทีมชาติเวียดนามตรงเนี้ยในเรื่องของเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยโอ้โหจะเก่งเท่าเกาหลีชุดนั้นหรือเปล่าแล้วตอนที่ท่านทุยเองนะครับเมื่อเทียบกับตันคิมเนี่ยถึงแม้เราจะบอกว่าเป็นคิมแห่งอาเซียนแต่ถ้าเทียบกับกัปตันคิมของเกาหลีจริงๆเนี่ยก็ยังห่างกันพอสมควรนะนี่ก็ต้องยอมรับครับก็ยังห่างกันพอสมควรนะซึ่งตรงนี้ครับอกมองว่าถ้าไม่อยากให้ โฟร์ ที เดือยครับนักกีฬาของเวียดนามเนี่ยก็ต้องผลักดันตัวเองขึ้นมาให้อยู่ในระดับใกล้เคียงกับ โฟร์ ที ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าตอนนี้มันโดดไปอยู่คนเดียวไงเออพอโดดไปอยู่คนเดียวแบบนี้อกมองว่ามันก็อาจจะลำบากนิดนึงถ้าจะก้าวขึ้นมาในระดับเอเชียจะมาแย่ง top four ตรงนี้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะบอกว่า โฟร์ ที เนี่ยเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สำคัญให้เวียดนามเนี่ยก้าวขึ้นมาระดับนี้ได้เลยครับเพราะฉะนั้นมองว่าเขามีทางลัดที่จะขึ้นมาแล้วถ้าพัฒนานักกีฬาคนอื่นๆเพื่อนๆร่วมทีมคนอื่นขึ้นมาได้บอกว่าเวียดนามน่ากลัวพอสมควรเลยครับและนี่ก็เป็นข้อมูลที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเป็นน้ำจิ้มเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วกันนะครับที่แฟนเวียดนามเขาพูดถึงแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นในทิศทางที่เขาก็ชื่นชมนะที่เราก็ชื่นชม โฟร์ ที นักกีฬาของเขานะครับผิดกับทางเขาซึ่งโอ๊กว่าน่าจะมีดราม่ากันอยู่ในตอนนี้ในเรื่องของการที่อาจจะด่านักกีฬาตัวเองอะไรแบบนี้ซึ่งโอ๊กว่าถ้าด่า โฟร์ ที ก็คงจะชมใครไม่ได้แล้วแหละเพราะ โฟร์ ที เป็นคนเดียวที่พาเวียดนามมาถึงจุดนี้นะครับอ่ะและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเมื่อกี้เห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับ